ชาวเน็ตถูกใจกดไลค์เพียบ ต้องบอกว่าล่าสุดติ๊ก เจษฎาภรณ์นั้นก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์คำคมสั้นๆ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่ถูกใจกดไลค์เพียบ เชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนสำหรับพระเอกดังอย่างติ๊ก เจษฎาภรณ์ผลดี มีผลงานสร้างชื่อจากภาพยนตร์เรื่อง 2499 อันธพาลครองเมืองในบทแดงใบเล่ซึ่งประสบความสำเร็จ ทั้งด้านรายได้และเสียงวิจารณ์จนโด่งดังมาจนถึงปัจจุบันนี้ และต้องบอกเลยว่าติ๊ก เจษฎาภรณ์เจ้าตัวนั้นขึ้นชื่อเรื่องความหล่อแบบอมตะเพราะปัจจุบันติ๊ก เจษฎาภรณ์ผลดี มีอายุ 46 ปีก็ยังคงความหล่อไว้เหมือนเดิมไม่ต่างจาก 26 ปีที่แล้ว และล่าสุดติ๊ก เจษฎาภรณ์นั้นก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์คำคมสั้นๆ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่ถูกใจกดไลค์เพียบ โดยเขานั้นได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทวิตเตอร์พร้อมโพสต์ข้อความระบุว่า ในความมืดมิด ไม้ขีดไฟแค่หนึ่งก้านที่จุดติดคนนับล้าน ในรัศมีไกลจะมองเห็นเปลวแสงสว่างจากปลายไม้ขีดนั้น ยิ่งมืดยิ่งสว่าง ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย เช่นถึงจะบอกว่าไม้ขีดก้านเดียวๆก็ดับไปแต่อย่างน้อยไฟแค่น้อยนิดก็อาจจะส่องให้คนใดคนหนึ่งในหมู่นั้นเห็นทางเดิน หรือทางออกเพื่อจะได้บอกให้เดินทางกันต่อได้ก็ได้ครับ แสงสว่างที่ว่าริบหรี่แต่มันก็ยังคือแสงสว่างที่จะนำทางให้เราก้าวเดินไปนะคะ ขอบคุณสำหรับพลังบวกค่ะจะไม่ยอมหมดหวังค่ะ